หัวใจสอง
ว้า
แม่นาที
พ่อแน่พ่อแน่
เออ
พ่อมันหลับไป
รับแล้ว จะเชียร์สิจ๊ะ
จะเกียร์สมานานเลย
อันนี้เราประกาศ
ประกาศอะไรคะ
ที่นางเอกดี
ประกาศนางเอกค่ะขอบคุณค่ะ
ว้าย สา
แม่
ต้องเป็นกูก็มึงสีอยู่อย่างต้องสีบอกไปเด้อ
ปีไหนมันขึ้นจะไม่ได้ตลกหรอกนะไปเพิ่งแล้ว
จะเป็นอย่าง
เดียวเขาจะขึ้นโคกเล็กคุณหรอกไปแม่
ค่ะ อีหลาขออนุญาตฝากผลงานเพลง ใจสอบบนเกาะนาคี
จ้า
พ่อ ว่าเป็นทางด้านภาษาแจ้ง
ใจซอและเถ่านี่
นี่แหละที่เริ่มจากไหนก่อน
ใจสอบนเกาะนาคี
ที่เริ่มจากไหน
ท่านดังแล้ว
ในในใน TikTok ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าใน TikTok
เดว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 
เออเออเออ
น้องเสียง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 ขออีกอย่างเดียวมาเรียกมาแน่
มาแน่ก็เรียกมาแน่
มาแน่ก็เรียกมาแน่อยากเล่นน้ำหัว
ดอกซอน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 
อย่าบอกตามไปคำว่าจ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 ำยังมองทางไปนะพี่หน่อย
นาคี น้อย
เสียงอยู่คอย
ลอย
อยาก
ลอยท่านในหู
สามล้าน
กู
มันไม่
กู ลวง
วันแม่นาทีวันเอาพี่ไปทำ
ลวง
เอาอีก ใจสาวห่วง
ไม่แล้ว
หัวใจ เบิ่งนะ ไป
เออ
น้องไผ่
ให้ ให้น้องนิดนิดให้ลูกเพลงเตรียมท่านเด็ก
ไม่ไม่ตัวนี้เพราะเป็นตะไคร้มันรวม
ย่าคะ ดึงเงินทิ้งเลยนะคะไม่ใช่เงินหนูย่าซื้อเอง
ไหว เป็นสีกาด้วยกันเนาะ
แล้วแล้วลูกแหละเพลงเขาท่านเด็กออก
หัวใจ
ลูกที่ไทยเอ็นนี่เมื่อไรมาลูก
วันที่สิบสี่ค่ะ
เรียกก่อน
เคยตบปากหลัง วันที่สิบสี่แล้วลูก
วันที่สิบสี่ถ่าย เอ็ม วี ปล่อยเพลงวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
แต่วันที่สิบสี่นี้ปล่อยเพลงให้ก่อน
ปล่อยเพลง พี่หมูหยองกีฬาพร
พี่หมูหยองจิราพรวันที่สิบสี่นี้นะครับฝากไปติดตามพี่รองครับกับผลงานเพลงจีบแล้วยัดตัวของน้องหมูหยองจิราพรที่ช่องค่ายเพลงเป็นหนึ่งนะครับ
เจ้ากะสิได้นับคอยหมื่นวิว
เป็นอย่างนี้
เขากับซีรีส์คอยตอนนี้เลย
หัวใจสอง
พ่อแน่พ่อแน่
เออ
พ่อมันหลับไป
รับแล้ว จะเชียร์สิจ๊ะ
จะเกียร์สมานานเลยบอกหุ่นแบบความบอกความ
อยากขออนุญาต
เออ
ขอบคุณมาลัย
จ้ะ ไผ่นี่นี่อันนี้
จาก ย่าตาสาราลำดวนค่ะ
ขอบคุณญาติตาสารลำดวน
แล้วก็ขอบคุณแม่กบขอบคุณพ่อบีบอสด้วยนะคะ
จ้า
ขอบคุณ เนี่ยคุณคุณน้าน้ำตาลด้วยนะคะ
เอ้ย
น้ำตาล
คนสวย
เออเบิดแล้ว
คนสวย
เดี๋ยว
เอา
นี่
เออนั่นแหละอ่านไปแล้วดิ
กำลังใจจากพ่อบีบอสนะคะ
จ้าเอาอีหล่ะประกาศ
ประกาศอะไรคะ
ที่นางเอกดิ
ประกาศนางเอกค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ สา
แม่
ต้องไปกูก็มึงสีอยู่อย่างเรื่องที่บอกไปเด้อ
ปีไหนมันขึ้นจะไม่ได้ตลกหรอกนะไปเบิ่งแล้ว
มึงจะเป็นอย่าง
นี่เดียวเขาจะไปขึ้นโคกเล็กคุณออกไปแม่
ค่ะช่วงเวลาต่อจากนี้
ชัวร์
ช่วงเวลาต่อจากนี้ขอเชิญพบ
เชิ
เชิญ
ญ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ขอเชิญพบกับนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าพี่แพทธิดาเสียงวิหกค่ะ
สดสด
ส่งเสียงมา
วาวอนให้แกเมตตา
ให้แฟนเมตตา แพทธิดา ลูกสาวชาวนา